ขออนุญาตครับพระอาจารย์
ครับ
ผมจะถามเรื่องเดียรฉานวิชาครับ
เดรัจฉานวิชา
ครับ สมมติว่า
ครับ
เป็นพระนะครับ ที่ปลูกเสกเลขยันต์เนี่ย
ครับ
จะเข้าเข้าข่ายขัดกับสัมมาอาชีอาชีโวไหมครับ
อ๋อ
ครับ
ครับก็การเรียน เดรัจฉานวิชาเนี่ยนะครับเดรัจฉานวิชาทั้งหมดพระภิกษุเรียนไม่ได้นะครับเป็นอาบัติทุกกฎ นะครับ แล้วก็ใช้เดรัจฉานวิชานั้นอีกไปทำมาหากินปลูกสากเลขยันอะไรไล่ผูไล่ผีอะไรต่างๆเลยนะครับก็เป็นมิจฉาอาชีวะของพระ นะมิจฉาอาชีวะของพระก็คือเลี้ยงชีพผิดเลี้ยงชีพผิดในที่นี้คือไม่ได้บิณฑบาตฉัน ถ้าบิณฑบาตฉันนั่นก็เรียกว่าสัมมาอาชีวะใช่ไหมครับสัมมาอาชีวะนะ นะไม่ใช่เกี่ยวกับมรรคองค์แปดนะครับไม่ได้เกี่ยวกัน นะเป็นสัมมาอาชีวะคือเลี้ยงชีพถูกนะครับ แต่เลี้ยงชีพผิดเนี่ย นะครับ อ่าทีนี้มาดูเรื่องตัวบัญญัติในหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยพระผู้มีพระฉัพพคีเรียนเดรัจฉานวิชาภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลเรื่องนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงเรียนเดรัจฉานวิชารูป รูปใดเรียนต้องอาบัติทุกกฎ นะครับต่อมาอีกพระฉัพพคีไม่เรียนละแกเรียนจบมาแล้วแกสอนเดรัจฉานวิชานะครับ ชาวบ้านก็เพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าเหมือนพวกคฤหัสถ์บริโภคกามพุทธเจ้าก็ทราบเรื่องก็ตรัสบอกภิกษุไม่พึงสอนเดรัจฉานวิชาภิกษุรูปใดสอนเดรัจฉานวิชาเนี่ยเป็นอาบัติ ทุกกฎเช่นเดียวกันนะครับนะนี่ก็เป็นพุทธบัญญัตินะครับไม่ได้นะครับ นะเดรัจฉานวิชาทั้งหลายไม่ใช่เดรัจฉานวิชาทำไงอ่ะเดินเหมือนหมาเนี่ยบอก อะ เป็นไงเดรัจฉานวิชาเนียน นะวิชาหมาเป็นไงวิชาหมา เหลาประหลัดจิกมันจะเป็นเดรัจฉานวิชาไหนนะมันมันเดรัจฉานตรงไหนล่ะหมาไอ้ประหลัดจิกอ่ะ
ครับ ขออนุญาตครับอาจารย์
ฮะ
ทำน้ำมนต์เนี่ยพระทำได้ไหมครับ
ทำน้ำมนต์เนี่ยสามารถทำพระทำไม่ได้นะครับแต่ทำน้ำพระปริตเนี่ยพระทำได้ นะครับ อ่า แล้วมันต่างกันตรงไหนอ่ะ นะมันอยู่ที่โยม นี่โยมยี่โยมที่พระ พอโยมมาบอกหลวงพ่อครับทำน้ำมนต์ให้ผมหน่อยทำไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดโยมมาบอกหลวงพ่อครับทำได้พระปริตให้ผมหน่อยสวดพระปริตให้ผมหน่อยทำน้ำพระปริตให้ผมหน่อย อย่างนี้ได้อยู่ที่โยมเขาพูดให้เป็นเพราะคำว่ามนต์เนี่ยมันเป็นคำพูดที่เหมือนเหมือนกับ บรรษาทานไปถึงลัทธิอื่นศาสนาอื่นที่มันเป็นเดรัจฉานวิชาใช่ไหม
ครับ
แต่ต้องอยู่ที่โยมใช้คำพูดให้ถูก นะครับถ้าเราทำถูกเนี่ย โยมใช้คำพูดถูกถ้าเราโยมบอกไม่ถูกแล้วก็บอกว่าพระทำไม่ได้ดอกโยมถ้าโยมถามว่าเราจะต้องให้ผมทำไงโยมก็ต้องเราก็แสดงทำให้ฟังโยมบอกอย่างนี้นะบอกอย่างนี้นะ จะบอกว่าให้พระทำน้ำมนต์ไม่ได้ต้องบอกให้พระสวดพระปริตรใช่ไหมดังนั้นในภาษาบาลีที่เป็นรูปแบบของมนต์พิธีจึงบอกว่าวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขะ วินาสายปริตตังภูทะมังคารังคือให้สวดพระปริตรนะเพื่อบำบัดทุกโรคภัยทั้งหลาย และเพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวงนะครับอันนี้นะโบราณอาจารย์เขาแต่งเป็นรูปแบบแบบแผนไว้ ถ้าบอกไม่ถูกเลยก็เอายื่นมนต์พิธีให้อืมไปว่าของสี่โยมนะ
ครับ
ทำไม่ได้นะครับ
ครับขออนุญาตครับอาจารย์
ครับ
สมมุติว่าเขามาหาหาเราบอกเราสวดให้แต่ว่า เราไม่พอพอใจในการสวดแล้วเราเราก็บอกบอกเขาว่า ผมไม่สวดนะสมมุติว่านะครับ
อ่า
แล้วแล้วมันจะผิดไหมครับ
ก็ ไม่ผิดแต่ทีเดียวนะครับ นะไม่ผิดทีเดียวอาจจะไม่สะดวกแต่ว่าก็ควรจะรักษาศรัทธาครับนิดหนึ่งชี้แจงเป็นในโอกาสนั้นเป็นโอกาสที่เราจะแสดงธรรมได้ ใช่ไหม เราสามารถใช้โอกาสนั้นสอนคนได้ โอกาสสอนคนเนี่ยก็สอนอานุภาพของพระรัตนตรัยพระปริตรเนี่ยก็คือประกาศถึงอานุภาพของพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ใช่ไหมแล้วก็สอนเลยทีเดียวว่าอันนี้นะพระสวดเนี่ยไม่ใช่เป็น คาถาของขลังอะไรนะโยมเป็นคำพูดถึงคุณของพระรัตนตรัยใช่ไหมครับคุณของพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ที่พุทธเจ้าตรัสมาว่ามีคุณแบบนี้แบบนี้บทมนต์เหล่านี้มีความหมายอย่างนี้ แล้วก็เราก็บอกว่าเนี่ยนะพระปริตรจะมีอานุภาพมากก็ต้องประกอบด้วยองค์ส่วนนิยมเนี่ยจะรักษาโยมได้หรือเปล่า พระปริตรของอาตพุทธเจ้าที่เราสวดไปจะรักษาพุทธเจ้าในเออรักษาพวกคุณได้หรือเปล่าก็อยู่อยู่ที่หนึ่ง โยมไม่ได้ทำอนันตริยกรรมไม่ทำกรรมหนักมาสองโยม ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อบุญเชื่อบุญเชื่อบาป สามโยมต้องมีศรัทธาในเชื่อมั่นในพระปริตรนั้น นะครับถ้าเกิดมันตรงกันข้ามกันเนี่ยพระปริตรที่อาตมาสวดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับทีนี้เราจะมาพูดว่าส่วนประกอบของพระสวดส่วนไงหนึ่งสวดโดยที่ไม่หวังต่อลาภต้องปรารถนาความเกื้อกูลในแก่บุคคลผู้ฟังสองสวดให้ถูกอักขระไม่ลัดน้อยต่อความไม่หายไปประการที่สาม อ่าข้อที่สามเนี่ยต้องรู้เนื้อความของพระปริตรนั้นด้วย ใช่ไหมครับแล้วองค์ประกอบด้วยองค์สามเนี่ยผู้สวดประกอบด้วยองค์สามผู้ฟังประกอบด้วยองค์สามพระปริตรก็จะมี อานุภาพนะครับแล้วก็สวดดังๆไปโลดนะครับได้นะครับแล้วก็สามารถแสดงธรรมให้โยมฟังได้ในโอกาสนั้นๆอย่างเช่นโยมมาให้ผมผูก ให้ผมมาผูกคอรถให้ วิผูกเห็นยังคอรถผูกข้อคนมันนี่ล่ะ นั่นบ่ ให้เจิมรถให้ผมก็ไม่ผมก็มาเจิมแต่เจิมสไตล์ของผม นะแต่ผมไม่ใช่เอามือเจิมจิ้มจุกจุกเขียนงงงงแงกแงกแงกเนี่ยว่า เสียเวลาเปล่า นะครับก็มาแสดงธรรมว่าวันนี้ในการเจิมในศาสนานี่คืออะไรนะการเจิมในนอกศาสนาคืออะไรการเจิมนอกศาสนาก็ให้มันเป็นสิริมงคลเฉยๆ แต่ให้เจิมให้กระจกทะลุไงมันก็ไม่ ไม่มีทางที่จะจะเป็นมงคลแก่โยมได้เห็นไอ้พวกเจิมเจิมทั้งหลายมีของขลังทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ที่ ที่อู่รถเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นแล้วก็อยู่ที่โรงพักมากมายไปหมดนี่บุบบี้บี้ทั้งนั้นแหละพวกของขลังทั้งนั้นแล้วคนทำของขลังก็ตายกันหมดแล้วนะคนย้ายก็ตายไปตามๆกันใช่ไหม เออแล้วมันขังตรงไหนผมก็จะสอนไปในนี้มันอยู่ที่เราว่าอ่าก่อนที่เราจะขับเราก็ต้องตั้งสติไว้ก่อน มาระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นะให้ได้ถ้าไม่ได้เลยสวดไม่เป็นโง่นักสวดไม่ได้ทั้งสามบทก็อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพูดไม่ได้อีก เอานะโมสามจบนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสามจบก็บอกบ่ได้ นะโมพุทธัสสะก็พอนะมานะโมพุทธัสสะ อ่านิมนต์นะครับ
ขอโอกาสครับผม
ขอขอ
คือวัดใหญ่ๆนี่วัดดังๆเวลาเราไปทำบุญนะครับไปกราบนมัสการ
ครับ ครับ
พระประธานนี่ครับเวลาหน้าโบสถ์หรือหน้าวัดมันจะมีเป็น พระพุทธรูปจะเป็นเขาจะเขียนว่าตักบาตรพระประจำวันเกิดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปะปางต่างๆนะครับแล้วก็จะมีบาตร
ครับ
ผมอยากทราบว่า มันพระประจำวันเกิดนี่ในพุทธศาสนามีอยู่หรือครับ หรือมันเป็นคำสอนนอกศาสนาครับ
อ๋อคำสอนในศาสนานี่แหละนะครับแต่มัน ของคนในปัจจุบันนี่สอนใช่ไหมครับ นะเป็นของคนในปัจจุบันนี่สอนก็คือเป็นกลอุบายอย่างจะตอบแบบแบบสไตล์นี้นะ มันเป็นวิธีอย่างหนึ่งจะพูดอีกวิธีหนึ่งก็พูดให้มันเสียเสียหายหายหน่อยก็เป็นวิธีหาเงินของพระ นะ แต่จะพูดให้มันสวยหรูกว่านั้นหน่อยนึงเอาละนะครับก็ จะพูดให้บอกลักษณะที่ว่าเอาคนเนี่ยมันโง่นักนะ ก็ให้เนี่ย ทำบุญวันเกิดก็ไม่เป็นมันก็เลยต้องมานั่งบัญญัติว่าเออนะวันวันเกิดเนี่ยนะต้องพระปางนี้นะพุทธเจ้าปางนี้ปางโน้นปางนี้นะยกเว้นวันตายไม่มีได้แต่ทุกปางนะครับแต่วันเกิดเนี่ยนะต้องทำบุญเนี่ยมันจะต้องเอาปางนี้ปางนี้ก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งที่จะให้คนทั้งหลายเนี่ยนะ ได้มีโอกาสทำบุญบางคนบอกว่าอย่างนี้พระวันเกิดประจำนี่เดี๋ยวนี้มันมีพระธาตุประจำวันเกิดด้วย วันเกิดพระธาตุชเวดากองวันอังคารพระธาตุชเวดากองวันจันทร์พระธาตุอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะแล้วแต่เขาจะบัญญัติไป เดี๋ยวนี้มีอย่างนั้นก็ไปอีกอ้าวบทบทมนต์ประจำวันเกิดบทวันจันทร์สวดบทนี้บทวัน อ่านี่ให้สวดบทนี้บทวันตายให้สวดกุศลธรรมมานะครับ ใช่ไหมมีไหมบทนี้บทนี้ไม่ต้องบอกเขารู้หมดทุกคน นะครับใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเขาก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งนะครับให้คนทั้งหลายเนี่ยเอามาเข้าใกล้พระศาสนาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเปิดเป็นประเพณีที่เราไม่ได้ชี้แจง ใช่ไหมครับ เมื่อไม่ได้ชี้แจงมันก็เลยเป็นวิธีที่งมงายไปที่สุดแทนที่จะให้เขารู้จักคุณของพระรัตนตรัยก็กลับเป็นการเพิ่มพูนความ โง่ให้เขาให้แก่ชาวบ้านอีกใช่ไหมครับดังนั้นเราเป็นพระเป็นเณรเราจะต้องสอนให้เขาถูกนะว่าสิ่งไหนมันเป็นคำสอนในพระศาสนาสิ่งไหนที่เป็นคำสอนในนอกพระศาสนา นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะรักษาศรัทธาญาติโยมให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลทำแบบนี้แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้นะแม่มีไปสร้างพระพิฆเนศสร้างปลัดไม่มีกระทรวง อะไรปลัดไม่มีกระทรวง ประหลัดขีกอยู่กระทรวงประหลัดขีก มันมาจากประเทศอินเดียลอยละวิวข้ามน้ำข้ามเครื่องบินมาเนี่ยโอ้ที่แท้เผ่าพันธุ์มันอยู่ที่นู่นเอง อยู่ที่ประเทศอินเดียนู่น นะประหลัดขีกก็คือสีวิลึงของ ศาสนาอินดูใช่ไหมพระก็มาเป่าพวดพาดพวดพาดอุ้ยขังหลาย แหมไม่รู้มันขังยังไงไม่รู้นะครับขังอยู่ในความโง่ของของของตนเองนะครับเดี๋ยวนี้นะเยอะแยะมากมายทีนี้มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรคุณรู้ไหม เนื่องจากพระเณรเราเนี่ยแหละไม่รู้จักพระศาสนา นะครับเมื่อเณรไม่รู้จักพระศาสนานี่เราก็จะมารักษาเอาทำยังไงก็ได้ให้โยมมีโอกาสได้ทำบุญไม่ได้ นะครับจะไปคิดอย่างนั้นไม่ได้การคิดอย่างนั้นเราก็เข้ากับว่า เหยียบย่ำคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เอามาเผยแพร่ไปเอาไอ้ประหลัดขิกไม่มีกระทรวงมาทำ เฮ้ยวันวันมีโยมท่านหนึ่ง ให้ลูกชายมาบวช นะลูกชายก็ไปบวชอยู่วัดหนึ่ง วันวันไม่ทำมันนั่งเหลาประหลัดขิกนะมันไม่เหมือนกับลองเปิดมาดูหน่อยมันนะดูข้างล่างเปิดสบงขึ้นมาดูเอาเหมือนหรือเปล่าแล้วก็เหลาต่อไป นะครับ โยมก็โอ้ยตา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 ยลูกฉันมันไม่ได้มาบวชได้มาเหลาประหลัดขิกอย่างนี้นะนะ ฉัน เป็นทุกข์เพราะประหลัดขิกอันนี้นี่แหละใช่ไหมเพราะโยมแกนี่เป็นทุกข์เพราะไอ้ประหลัดขิกอันนี้แหละใช่ไหมเรามีอันเดียวก็เป็นทุกข์แทบตายอยู่แล้วจะมาแฝนสองแฝนสามอีกแล้วยิ่งลำบากไปใหญ่ นะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นการเผยแพร่คำสอนของลัทธิอื่นศาสนาอื่นเขาอย่างเช่นพระพิฆเนศใช่ไหม หน้าตามันก็ไม่น่าเลื่อมใสอยู่แล้วใช่ไหมก็ไปกราบไปไหว้ไปบูชาโอ้ได้บุญได้กุศลเป็นการใหญ่นะครับแสดงว่าไม่รู้ว่าอันไหนเป็นวัตถุในพระศาสนา ใช่ไหมครับ พุทธรูปนะบางคนบอกพุทธรูปจะไปกราบว่าไปนู่นไปอีก ซ้อนไปเรื่อยเปื่อยไป นะครับ นะพุทธรูปเป็นเจดีย์อย่างหนึ่งเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าเจดีย์อะไร อุเทสิกะเจดีย์นะครับอุเทสิกะเจดีย์ก็คือรูปเหมือนใช่ไหมรูปเหมือนรูปเปรียบของพุทธเจ้านะครับเราเขาสร้างขึ้นมาก็เพื่อได้กราบได้ไหว้ได้บูชาสักการะบางคนบอกอุเทสิกะก็คืออุเทศ หมายถึงพระบาลีเขาบอกอุเทสิกะกับ กับอุเทศมันไม่เหมือนกันนะคุณนะคุณจบประโยคไหนมาบอกไม่ได้จบดอก นะไม่ได้จบประโยคไหนนึกเอาเองเอาแล้วกัน นึกเอาเองมาแยกธาตุแยกปัจจัยไหมถ้าไม่รู้ไปถามมหาแจ้เอานะครับไปแยกธาตุแยกปัจจัยนะมหาแจ้นะอุเทสิกะเจดีกับอุเทศมันเหมือนกันที่ไหนเล่าใช่ไหมล่ะไปนึกทักส่งเดชเอาบอกกับอุเทศก็ก็คืออุเทสิกะเจดีก็คือหมายถึงอุเทศคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อุเทสิกะเจดีหมายถึงพุทธรูป รูปเปรียบรูปเหมือนของพระพุทธเจ้านะครับเจดีมันมี มีสี่อย่างหนึ่งสรีระเจดี นะครับสรีระเจดีหรือธาตุเจดีตัวเดียวกันก็หมายถึงกระดูก นะครับของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วก็ธาตุแล้วก็อะไรครับ ปริโภคะเจดีย์หมายถึงบริขารที่พุทธเจ้าทรงใช้สอยตั้งแต่บาตรจีวรเป็นต้นไปตลอดจนถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะแล้วแล้วก็อะไรอีกครับ อุเทสิกาเจดีย์หมายถึงพระพุทธรูปนะครับแล้วเราต้องรู้ว่าอันนี้เป็นวัตถุในศาสนาของพระพุทธเจ้า สร้างไปใหญ่โตไปถึงพรหมโลกก็สร้างไปได้ นะครับ
ขอแทรกแป๊บนึงนะครับอาจารย์
ครับ
ผมจะถามนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระธาตุเยอะนะครับ
ครับ
บางทีปัสสาวะก็เป็นพระธาตุ
อ่า ครับ
อุจจาระก็เป็นพระธาตุนะครับอยากให้พระอาจารย์อธิบายธาตุพระธาตุหน่อยครับว่า
ครับ
อ่ามันมียังไงบ้างเป็นลักษณะเช่นไรบ้างครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนจะรับอะไรเงี้ยผิดเพี้ยนมาเยอะนะครับ เนื่องจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายสายเลยนะครับ มักจะแอบอ้างกัน
เราต้องทำความเข้าใจนะตามตำรับตำรานะครับตำรับตำราเนี่ยพระธาตุเนี่ยมันมีอยู่สามลักษณะด้วยกันลักษณะแรกก็คือเหมือนกับเม็ดถั่วเขียว ใช่ไหมครับเหมือนเม็ดใหญ่ๆเหมือนถั่วเขียวประการที่สองเหมือนกับเม็ด ข้าวสารหัก นะครับลักษณะเนี่ยนะประการที่สามเหมือนกับเมล็ดงา นะครับเหมือนเมล็ดงามีสามลักษณะพระธาตุของพระพุทธเจ้ามีสามลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มันไม่ได้พุทธเจ้าเองก็ไม่มีปัสสาวะของพุทธเจ้าเป็นพระธาตุก็ไม่มีอุจจาระของพุทธเจ้าที่ท้าวสักกะ เอาไปเททิ้งด้วยซ้ำต่างหากใช่ไหมครับเอาใส่หัวไปตอนที่พุทธเจ้าไม่สบายใช่ไหม อ่าพุทธเจ้าถ่าย ถ่ายออกมาเนี่ยท้าวสักกะก็เอาโถไปรองแล้วก็ขนไปทิ้งไปเททิ้งเอาดอกไม้ใส่เต็มเลยนะครับแล้วไปทิ้งไปก็ไม่เคยปรากฏว่าอุจจาระของพุทธเจ้านี่เป็น พระธาตุนะปัสสาวะของพุทธเจ้าเป็นพระธาตุแต่ในยุคสมัยนี้เนี่ยนะครับมันพิเศษพิโสเกินไปถึงขนาดปัสสาวะก็เป็นพระธาตุอุจจาระก็เป็นพระธาตุเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ นะครับมันก็อัศจรรย์เกินไปนะครับดังนั้นเนี่ย นะครับก็เอาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พอแล้วว่าเป็นพระธาตุองค์อื่นๆเนี่ยถึงแม้จะเป็นพระเถระผู้มีศีลท่านก็บอกว่าไม่ควรที่จะสร้างเจดีย์ บุคคลผู้เป็นถูปารหะบุคคลมีอยู่สี่จำพวกหนึ่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระปัจเจกพุทธเจ้าสามพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าสี่ พระเจ้าจักรพรรดิ นะครับที่เป็นถูปารหะบุคคล ถูปารหะบุคคลคือบุคคลผู้ควรแก่การบูชาที่ควรสร้างเจดีย์บรรจุบูชาเอาไว้ อ้าวแล้วพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย นะครับมาสร้างบูมันเป็นปุถุชนไม่เฉยถามว่าเป็นปุถุชนใช่ไหมแล้วมาสร้างเจดีย์บูชาได้อย่างไรท่านก็ตอบว่าเป็นปุถุชนนั่นแหละแต่พระเจ้าจักรพรรดิมีคุณธรรมพิเศษ เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อจะชักชวนคนทั้งหลายไปสวรรค์ใช่ไหมครับ ไม่มีการลบด้วยอาชญาคือลงมีดลงไม้อะไรต่างๆไม่มีจะใช้จากแก้วม้าแก้วไปแล้วก็ไปเอามาเป็นบริวารแล้วก็มาดูแลบริวารของตนเองให้ทำบุญทำกุศลแล้วก็พาไปสวรรค์ นะครับความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะได้มาด้วยกำลังของบุญไม่ได้ไม่ได้ได้มากำลังของอาวุธสัตตาอะไร ดังนั้นท่านจึงบอกแม้พระเจ้าจักรพรรดิเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่นี่ก็ควรจะสร้างเจดีย์บรรจุเอาไว้นะครับ ท่านก็แก้ว่าเอาแล้วพระอนาคามีพระสกทามีพระโสดาบันเนี่ยทำไมไม่สร้างเจดีย์บูชาเพราะเป็นพระอริยบุคคล ท่านก็กล่าวไว้ว่าถ้าจะสร้างพระอนาคามีสกทาคามีพระโสดาบันเนี่ยมันก็เกินโกนเกินไปความอัศจรรย์ของ ของพระรัตนตรัยนี้ก็ไม่ปรากฏใช่ไหมครับดังนั้นถูปาระหะบุคคลท่านจำแนกไว้แล้วแม้แต่พระโสดาบันพระสกทาคามีนาคามีท่านยังไม่สร้างพระธาตุมาเลยแล้วเราจะไปสร้าง เอาอุจจาระปัสสาวะมาเป็นพระธาตุมันก็เกินไปนะครับดังนั้นเราต้อง เรียนพระศาสนาถ้าเราเรียนพระศาสนาแล้วเนี่ย ให้ใครมามาหลอกลวงเราไม่ได้ดังนั้นพระศาสนาเนี่ยมันจึงจำเป็นต้องศึกษาเราเรียน ปริยัติเมวะศาสนาสามูรังอรรถกถาท่านไว้อย่างนี้บอกว่า ปริยัติเป็นมูลรากของพระศาสนาอ้าวแล้วคำว่าวินิเยติเตสานังสิตังวิทโยนามาศาสนาสาอายุล่ะ วินัยเป็นอายุของพระศาสนาเมื่อวินัยตั้งอยู่พระศาสนาตั้งอยู่ มันจะไม่ขัดแย้งกันหรือ ท่านก็บอกว่าการมันไม่ขัดแย้งกันหรอกใช่ไหมครับ วินัยมันจะเป็นอายุของพระศาสนาได้เนี่ยมันต้องมีปริยัติเป็นมูลใช่ไหม การเรียนศึกษาให้เข้าใจในส่วนของสิกขาบทแต่ละสิกขาบทเป็นอย่างไรพระสูตรแต่ละพระสูตรเป็นยังไงนะเรียนไปเรียนไปแล้วก็ประพฤติตามแบบต้นฉบับที่ท่านว่าไว้ดังนั้นปริยัติจึงเป็น เป็นอะไรครับมูลรากของพระศาสนาส่วน ส่วนวินัยเป็นอายุของพระศาสนาวินัยเป็นอายุของพระศาสนาอย่างไร ถ้าพระเณรไม่ประพฤติศีลไม่ประพฤติธรรมเนี่ยพระศาสนามันจะหมดเพราะตัวหลักที่จะดำเนินพระศาสนาคือพระคือ เณรเท่านั้นเอง โยมจะไปสัมมหาอะไรก็ได้เล่าแกแกก็ทำมาหากินทั้งวี่ทั้งวิวทั้งวันก็วุ่นวายแกก็ทำมาหากินอยู่เนี่ยใช่ไหมนั้นพระเณรก็เป็นผู้รักษาศาสนานั้นถ้าเกิดพระเณรไม่รักษาศาสนาพระเณรหมดไปศาสนาก็ชื่อว่าเป็น อันหมดไปด้วยดังนั้นพระเณรที่จะชื่อว่ารักษาพระศาสนาก็คือรักษาพระ วินัยของพระเจ้าถ้าเราบวชมาไม่รักษาวินัยมันก็ไม่ชื่อว่ารักษาพระศาสนาถึงเราจะเรียนบาลีอรรถกถาอะไรต่างๆมากมายมันก็รักษาไม่ได้เพราะพระศาสนาตัวอายุของพระศาสนาคือตัวนี้แต่ว่ามันก็มีมูล รากคือปริยัติเป็นมูลอีกทีหนึ่งมันจะสืบต่ออายุพระศาสนาได้นะครับนี่ก็ชี้แจงนะ อ่านิมนต์ครับ